พามาดูกอเบอร์9พี่น้อง กอนี้ยังไม่ได้แต่งกอ ยังไม่ได้สาง ยังไม่ได้ขุด ไปเนาะ ก็จะสภาพเป็นแบบนี้แหละ กอเบอร์9แล้วดูหน่อเขาดิ ดูเด้อ <laughs> ใหญ่กว่าแขนเจ้าของสวนอีกอะเบอร์9อะ ถ้ากอได้2ปีแล้วจะได้ใหญ่แบบนี้เลยนี่ท่วมหัวเจ้าของสวนแล้วนะเนี่ย ยังใหญ่ ไม่ได้เอาขวดมาวางเทียบให้ดูเนาะใหญ่กว่าแขนเจ้าของอีกอะ แล้วดูต้นแม่กับเธอเนี่ย กอเนี่ยครบ2ปีไปละ ปีที่แล้วนี่ขุดหน่อ ขุดเอาหน่อไปมั่งอยู่ ที่เห็นต้นอยู่นี่ก็คือจงหน่อเอาไว้เลี้ยงกอ แล้วอีกอย่างนึงคือจะขุดต้นพันธุ์แบ่งไปเนาะ ดูเลยเนี่ยสภาพของบงหวานข้อเสียของเขามันก็คือว่าแขนงเขาจะเยอะเนาะ นี่แหละเหตุผลที่ว่าปีหนึ่งเราจะต้องแต่งกิ่งสางกอ ใหญ่มาก บอกว่า โอ้โอ้เลยอะ <laughs> เบอร์9เนี่ย กอเขาก็จะรกอย่างนี้แหละ สุดยอด ความใหญ่เรื่องของเบอร์9นะ สุดๆจริงๆใหญ่ใหญ่กว่าแขนเจ้าของอีกนะ ลืมเอาขวดมาเทียบให้ดู ส่วนอันนู้นที่เห็นเอี่ยมๆอย่างนู้นคือเรา แต่งกอแล้วเนาะ สางกิ่งแขนงขุดต้นออกไปชำบ้าง แล้วเราก็จะจงต้นไว้กอมั่ง เพื่อให้เขาเกิดหน่อใหม่อีกทีเนาะ หลังจากแต่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ขี้ไก่1กระสอบต่อ1กอเนาะ แล้วก็แกบด้วยอีก1กระสอบ ประมาณนี้แหละเนี่ย เป็นอันเสร็จ ให้น้ำต่อไป ดูนะดูหน่อ กอนี้ยังไม่ได้สาง ดูหน่อสิ ใหญ่กว่าแขนอีกอะ จริงๆเบอร์9เนี่ย ถ้ายิ่งอายุหลายปียิ่งใหญ่อันนี้2ปีเนาะปลูกเข้าปี2แล้วเนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้สางนะอันนี้สางแล้วเอาเปรียบเทียบให้ดู นี่แหละ เราก็จะได้กอที่โล่งๆ เวลาเราเข้ามาหาหน่อหรือมาทำความสะอาดเนาะ มาเก็บหน่อหรือมาทำความสะอาดเดินสวนเราก็จะไม่รก ส่วนต้นที่ยอดที่เราตัดทิ้งไว้เราก็ยังไม่ขนทิ้งเนาะเรารอให้ใบร่วงก่อน เพื่อจะได้เป็นปุ๋ยอีกทีนี่ ใบไผ่ร่วงแบบเนี้ย ร่วงก่อนแล้วเราจะเก็บออก ปุ๋ยสุดยอด จ้า